นี่เป็นระบบของบานเปิดประตูอัตโนมัตินะ เราสามารถใช้วิธีการเตะเข้าไปที่บริเวณเส้นเสา B ตรงนี้นะ Serena e-Power เวอร์ชันนี้นะ เป็นรุ่นนำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นทั้งคันนะคะ ตัวเครื่องยนต์เองเนี่ยจะทำหน้าที่แค่ปั่นไฟเท่านั้นนะคะ จากใต้ท้องรถเนี่ยไม่ได้สูงมาก แล้วก็ทำให้การก้าวขึ้นรถเนี่ยมีความสะดวกสบาย โดยเฉพาะกับเด็กตัวเล็ก ๆ หรือว่าผู้สูงวัยนะคะ เกียร์เป็นแบบปุ่มกดเกียร์ P เกียร์ R เกียร์ N แล้วก็เกียร์ D ปึ๊บ เปิดขึ้นมา เนี่ย กระจังด้านหน้าของ นิสสัน เซเรน่า e-Power เวอร์ชันนี้นะ เป็นกระจังด้านหน้าแบบ V-Motion Generation ใหม่ที่นิสสันเอามาใส่เข้ามานะคะ ไฟเนี่ยจะเรียงลงมาเลย มี Daytime มาให้ด้วย แล้วก็ตรงนี้ที่ด้านข้างก็จะมีชื่อรุ่นมาให้ด้วย ตัวกระจังด้านหน้าเองเนี่ยก็จะมีในส่วนของเซ็นเซอร์ parking ด้านหน้าเข้ามาให้ มีอยู่ 4 จุดนะ กล้อง 360 องศา ก็มีซ่อนอยู่ที่บริเวณสัญลักษณ์โลโก้นิสสันตรงนี้นะคะ Serena e-Power เวอร์ชันนี้นะ เป็นรุ่นนำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นทั้งคันนะคะ รุ่นที่เขานำเข้ามาเนี่ยเขาเรียกว่ารุ่น Highway Star นะ จุดเด่นๆเลยเขามีตัวนี้ค่ะ ชุดแต่งรอบคันนะ มีตัวสเกิร์ตรอบคันเลย มาเสริมในเรื่องของความสปอร์ตนะ แล้วก็เป็นการบ่งบอกสัญลักษณ์ของรุ่นที่ชัดเจนนะ ล้อแม็กนะคะ เป็นล้อแม็กขนาด 16 นิ้วนะ เพิ่มขึ้นมา 1 นิ้วค่ะ ขณะที่ตัวรุ่นของ Serena Hybrid เนี่ยจะเป็นล้อแม็กขนาด 15 นิ้วนะคะ เป็นล้อแม็กสี two-tone นะ มีสีเงินแล้วก็ปัดด้วยสีดำนะคะ ให้ความสปอร์ต ด้วยความที่เขาออกแบบมาเป็นรถ MPV ขนาดกลางนะ ความสูงจากใต้ท้องรถเนี่ยไม่ได้สูงมาก ทำให้การก้าวขึ้นรถเนี่ยมีความสะดวกสบาย โดยเฉพาะกับเด็กตัวเล็ก ๆ หรือว่าผู้สูงวัยนะคะ มาดูกันค่ะ นี่ ค่อนข้างจะสะดวกสบายแล้วก็ คาด belt ค่ะ ตั้งแต่ตัวเซเรน่าที่เป็นไฮบริดแล้วมีความรู้สึกว่าที่พักแขนเนี่ยมันค่อนข้างจะเกะกะนะสำหรับคนที่แบบไม่ชอบตรงนี้ก็สามารถพับเก็บขึ้นไปได้นะ แล้วก็ถ้าเราต้องการแบบว่าขับทางไกลๆรู้สึกไม่ล้าก็เอามาวางแล้วก็ใช้ได้เหมือนกันนะ พื้นเนี่ยตรงนี้เขาออกแบบมาได้ค่อนข้างจะดีนะ แต่ว่าไม่ได้ราบเรียบไปทีเดียว เพราะว่าเนื่องจากว่าตัวแบตเตอรี่เนี่ยถูกซ่อนไว้อยู่ตรงนี้ มันจะมีพื้นที่ที่แบบนูนชันขึ้นมานิดนึงนะคะ แล้วก็จะมีตัวกล่องตรงนี้ที่มีเพิ่มเข้ามา ขณะที่ตัวไฮบริดเนี่ยจะเป็นพื้นแบบราบเรียบไปเลยนะ ก็เลยออกแบบมามีตัวเป็นช่องวางของเข้ามาให้ แล้วก็กรณีที่เราเข้าไปจอดรถอยู่ในทางแคบๆ แล้วฝั่งประตูของคนขับเนี่ยไม่สามารถเปิดออกไปได้เนี่ย เรายังสามารถก้าวข้ามมาที่บริเวณตรงนี้ แล้วไปออกประตูบานสไลด์ด้านข้างของแถวที่ 2 ได้นะ กรณีที่ประตูคู่หน้าเนี่ยไม่สามารถเปิดได้นะคะ ก็สามารถก้าวข้ามได้ค่ะ ไม่ได้เกะกะอะไรมากมายนะ เบาะหนังของ นิสสัน เซเรน่า e-Power นะคะ ก็เป็นเบาะหนังสังเคราะห์สีดำก็ออกแบบมาเขาเรียกว่า Zero Gravity นะคะ เพื่อความสบายที่สุดของผู้ขับแล้วก็ผู้โดยสารตอนหน้านะคะ เบาะแถวที่2เนี่ยที่เป็นตัวเบาะกัปตัน seat เนี่ยก็เป็นเบาะแบบ Zero Gravity เช่นเดียวกันนะคะ ก็ซับกับตัวสรีระนะ เวลาเราเข้ามานั่งเนี่ยค่ะ ถือได้ว่าสัมผัสได้ค่อนข้างจะดีเลยทีเดียว หน้าจอบริเวณตรงกลางเนี่ยค่ะ เป็นหน้าจอขนาด 12.3 นิ้วนะคะ เช่นเดียวกับตัวหน้าจอที่ด้านหลังพวงมาลัยอ่ะก็เป็นหน้าจอขนาดเดียวกันค่ะ 12.3 นิ้ว ที่แปลกหูแปลกตาไปเลยก็คือตัวบริเวณตรงนี้ค่ะ ปุ่มควบคุมอุณหภูมิแอร์เป็นระบบสัมผัสนะ เกียร์เป็นแบบปุ่มกดแล้วนะนี่ขณะที่ตัวของ Serena Hybrid จะเป็นคันเกียร์แบบโยกนะคะ เกียร์ P เกียร์ R เกียร์ N แล้วก็เกียร์ D เกียร์ D เนี่ยก็จะเป็นทั้งตัวเกียร์ D แล้วก็เกียร์ B ไปด้วยนะคะ เขามีตัว Wireless Charger เข้ามาให้ด้วยนะ จะซ่อนอยู่ที่บริเวณช่องที่บอกตรงนี้นะคะ เป็น ผิวสัมผัสแบบเป็นยางๆนะ เราวางเข้าไปปุ๊บ เมื่อแบตของโทรศัพท์เต็มแล้วเนี่ย ไฟตรงนี้จะเปลี่ยนเป็นสีเขียวนะคะ เจ้ารถคันนี้ยังสามารถรองรับกับระบบการเชื่อมต่อทั้ง Android Auto แล้วก็ Apple CarPlay ได้แบบไร้สายนะคะ มีที่วางแก้วน้ำมาให้ด้วย นี่นะ สามารถวางแก้วน้ำได้ 1 จุดนะ กระจกตรงนี้ก็มีแบบ 2 แบบนะ ถ้าเราไม่ชอบแบบไฟล์วิดีโอแบบเรียลไทม์อย่างนี้นะ เราก็กดเลื่อนลงไปปุ๊บ ก็จะเป็นกระจกแบบปกตินะคะ พวงมาลัยถือได้ว่าเป็นพวงมาลัยที่เขาออกแบบมาใหม่นะ เป็น generation แรกเลยนะ ก็มีการจัดวางปุ่มตำแหน่งต่างๆเนี่ยให้มันสามารถใช้งานได้ง่ายมากขึ้นนะ เขามีตัวระบบฟอกอากาศเข้ามาให้ด้วยนะ เรียกว่า Plasma Cluster นะคะ ม่านบังแดดเนี่ยค่อนข้างจะใหญ่นะ บานใหญ่มากๆเลย แต่ว่าพอเปิดลงมาแล้ว แล้วดูกระจกเขานี่ จิ๋วจิ้วไปหน่อยไหมอ่ะ อาจจะไม่สะใจสำหรับใช้กระจกบานนี้เป็นกระจกแต่งหน้านะ ตัวกล้อง 360 องศาเนี่ยเรียกเข้ามาดูภาพจากมุมกล้องเนี่ยเขามีปุ่มบริเวณตรงนี้นะ เราสามารถกดไปได้เลยปุ๊บสามารถเลือกดูกล้องได้นะ รอบคันของตัวรถคันนี้นะ ไฮไลท์เด่นๆเลยนี่กระจกบานหน้าเนี่ยบานใหญ่ๆเลยนะ เป็นกระจกแบบ acoustic glass นะคะ ก็เป็นกระจก 2 ชั้นนะ จะช่วยในเรื่องของการซับเสียง ให้รถคันนี้มีความเงียบมากขึ้นนะคะ ขณะที่บานกระจกด้านข้างเขาใส่ตัวม่านบังแดดเข้ามาให้ด้วยนี่เลย ใช้งานได้ง่ายค่ะ สะดวกสบายนะพับเก็บได้ง่ายๆเลยนะ ตัวบานกระจกเองเนี่ยเราสามารถเลื่อนเปิดได้ด้วยนะ นี่ แต่ว่าเลื่อนได้ไม่สุดนะ ตรงนี้ก็เป็นในเรื่องของความปลอดภัยนะคะ ถ้าเราเข้ามานั่งตรงนี้ ถ้าคนขับไม่กดปิดประตูสไลด์ให้เราสามารถ กดเข้ามาที่บริเวณแป้นจับทีหนึ่งนะตึ๊ดทีเดียวบานประตูเนี่ยก็จะปิดมาให้นะแล้วก็เขามีระบบ auto lock เข้ามาให้ด้วยเราวิ่งด้วยความเร็วที่เกิน 20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยรถก็จะทำการล็อกประตูให้ขณะที่ในส่วนของรุ่น Serena Hybrid เนี่ยเท่าที่ทดสอบกันมาเนี่ยเขาไม่มีระบบ auto lock เข้ามาให้นะคะมีถาดสำหรับวางของมาให้นะก็สามารถวางแก้วน้ำได้2แก้วนะตรงนี้ใครหลายๆคนบอกว่าเอ๊ะมันจะไม่แข็งแรงหรือเปล่ามันแข็งแรงพอสมควรเลยทีเดียวนะแล้วก็เวลาพับเก็บเนี่ยเราอาจจะต้องออกแรงนิดนึง นี่เลยค่ะแล้วก็พับเก็บลงไปนะคะรถคันนี้มีแอร์อยู่3โซนนะก็สามารถปรับได้ซ้ายขวาของตำแหน่งผู้ขับแล้วก็ผู้โดยสารด้านหน้าส่วนห้องโดยสารตอนหลังเนี่ยเขามีมาให้ตรงนี้เราก็ยังสามารถที่จะเลือกปรับอุณหภูมิแล้วก็ตัวพัดลมแอร์ได้นะคะสำหรับผู้โดยสารตอนที่2และตอนที่3ค่ะ เดี๋ยวเราจะลองเข้าไปที่เบาะแถวที่นั่งแถวที่3นะเดี๋ยวเรามาดูระบบ walk through ของเขานะตัวเบาะเขาเนี่ยแถวที่2เนี่ยเป็นแบบ captain seat นะเราสามารถเลื่อนเบาะดันเข้าไปให้ชิดกันแล้วก็เพิ่มทางเข้าออกตรงนี้ได้นะหรือว่าจะเลื่อนออกมาเพื่อที่จะเป็นทางเดินเข้าตรงกลางก็สามารถทำได้นะขึ้นมาตรงนี้เลยค่ะ ปุ๊บเราก็เข้ามาตรงนี้แล้วก็เข้ามานั่งที่บริเวณแถวที่3นะเบาะโดยสารเนี่ยก็สามารถปรับเอนพนักได้นิดหน่อยนะคะตัวปรับมันจะเป็นเชือกให้ดึงนิดนึงนะดึงขึ้นมาเนี่ยก็สามารถปรับเอนเบาะได้นิดหน่อยนะคะ ถ้าเป็นผู้ใหญ่3คนก็นั่งได้แบบสบายๆนะเพราะว่าพื้นที่ตรงนี้ก็มีค่อนข้างจะเหลือเฟือแล้วก็ตัวถาดสำหรับวางแก้วแล้วก็วางสัมภาระต่างๆ Nissan e-Power มีเพิ่มเข้ามานะขณะที่ตัว Hybrid เนี่ยแถวที่3เขาจะไม่มีตัวถาดตรงนี้มาให้นะชาร์จไฟเนี่ยเขามีตัวชาร์จไฟแบบ USB-C นะทุกตำแหน่งที่นั่งนะกรณีที่มีผู้โดยสารคนที่3เข้ามานั่งตรงกลางตรงนี้นะคะเซเรน่าเนี่ยเขามีตัว belt เนี่ยแขวนอยู่ตรงนี้นะคะนี่เราดึงมาแล้วก็ เสียบ belt เข้าที่บริเวณตรงนี้สำหรับความสะดวกสบายที่เขามีเข้ามาเพิ่มให้นะคะนี่เลย ตัวเปิดประตูบานสไลด์นะคะปุ่มนี้นะคะก็ กดทีเดียวเนี่ยประตูจะไม่เปิดนะ ต้องกดแช่ค่ะสาเหตุที่กดทีเดียวประตูไม่เปิดเพราะว่าเขาต้องการที่จะป้องกันเวลาเด็กเข้ามานั่งตรงนี้แล้วเด็กกดเล่นนะคะเราสามารถกดปิดได้เช่นเดียวกันค่ะกดทีเดียวประตูก็จะไม่ปิดนะต้องกดแช่ค่ะ กดแช่แล้วปล่อย บานประตูก็จะสไลด์ปิดให้เรานะคะตรงนี้เป็นการอำนวยความสะดวกแล้วก็เพิ่มความสะดวกสบายให้กับผู้โดยสารแล้วก็ผู้ใช้งานเจ้านิสสันเซเรน่าคันนี้นะ ดิฉันน่ะกดเปิดประตูสไลด์ที่แถวที่3นะแล้วก็ก้าวลงมาได้อย่างสะดวกสบายนะ นี่เป็นระบบของบานเปิดประตูอัตโนมัตินะเราสามารถใช้วิธีการเตะเข้าไปที่บริเวณเส้นเสาบีตรงนี้นะเส้นประตูตรงนี้เลยค่ะนี่นะคะเตะเข้าไปปุ๊บหนึ่งทีแม่นยำมากๆเลยนะประตูบานสไลด์ก็จะเปิดให้ตรงนี้เหมาะสำหรับเวลาเราถือสัมภาระมาค่อนข้างจะรุงรังแล้วก็ไม่สามารถที่จะเปิดตัวมือจับตรงนี้ได้นะเตะเข้าไปทั้งการขึ้นแล้วก็การลงการปิดก็เช่นเดียวกันค่ะ เปิดได้ทั้งสองฝั่งนะคะ ทั้งซ้ายและขวา อีกหนึ่งไฮไลท์นะ บานฝาท้ายเป็นบานฝาท้ายแบบ Dual Back Door นะคะ สามารถเปิดได้ 2 แบบนะ ในกรณีที่เรามีพื้นที่จำกัดในการเปิดบานฝาท้ายนะ เราสามารถเปิดบานฝาท้ายตรงนี้ได้ก่อนนะ นี่ปุ่มจะซ่อนอยู่บริเวณนี้นะคะ ปึ๊บ เปิดขึ้นมา มันจะใช้พื้นที่ไม่ได้เยอะมากนะ แล้วก็เราสามารถเปิดเพื่อที่จะหยิบของได้ แล้วก็ถ้าเรามีพื้นที่เพียงพอเนี่ย เราสามารถเปิดประตูบานใหญ่ได้เลยนะ นี่เลย ก็จะเห็นว่าพื้นที่มันค่อนข้างจะกว้างเข้าไปอีกนะ ถ้าเขาเพิ่มปุ่มกดปุ๊บบานประตูเปิดขึ้นปุ๊บบานประตูค่อยๆปิดลงตรงนี้มันจะดีมากๆเลย นี่นะสำหรับบานประตูแบบ Dual Back Door ของเขานะคะสำหรับ นิสสัน Serena e-Power เวอร์ชันนี้นะคะ นิสสันบอกว่าเขาเปลี่ยนในส่วนของการทำงานเครื่องยนต์ใหม่ทั้งหมดนะคะ ตัวเครื่องยนต์เองเนี่ยจะทำหน้าที่แค่ปั่นไฟเท่านั้นนะคะ ส่วนการขับเคลื่อนแล้วก็การให้พลังงานในการขับเคลื่อนเนี่ยจะมาจากแบตเตอรี่แล้วก็ตัวมอเตอร์นะคะ ในส่วนของมอเตอร์นะคะ ก็จะให้แรงม้าอยู่ที่ 163 แรงม้า แล้วก็ 315 นิวตันเมตรนะคะ ตัวเครื่องยนต์เนี่ยเป็นเครื่องยนต์ขนาด 1.4 ลิตรนะคะ แล้วก็แบตเตอรี่เนี่ยมีขนาดอยู่ที่ 1.77 กิโลวัตต์อาวนะคะ เครื่องยนต์ตัวนี้เขารองรับแค่น้ำมัน E10 เท่านั้นนะคะ ส่วนน้ำมันที่เป็น E20 เนี่ยไม่สามารถรองรับได้ สาเหตุที่รองรับได้กับน้ำมัน E10 แล้วก็ตัว 9591 เนี่ย เพราะว่ารถคันนี้นำเข้ามาจากญี่ปุ่นทั้งคันนะคะ ตัวพลังงานเนี่ยก็เลยยังเป็นสเปคทางโน้นอยู่นะคะสำหรับตัวน้ำมัน